สวัสดีครับทุกคน ผมแมตต์ฮอลล์ประธานระดับ Diamond ของ doTERRA คุณอาจจะได้รับวิดีโอนี้จากผมโดยตรง หรือจากคนรอบข้างที่ห่วงใยในตัวคุณ นั่นก็จะเป็นเพราะว่าพวกเขาได้ค้นพบตัวช่วยจากธรรมชาติ ที่ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำให้สุขภาพ และชีวิตของพวกเขาดีขึ้น และพวกเขามั่นใจว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณคำถามแรกที่ผมอยากจะถามทุกๆคนก่อนเลย คือคุณต้องการตัวช่วยทางสุขภาพที่ปลอดภัย ได้ผลจริง แถมยังมีราคาที่จับต้องได้หรือไม่ แน่ล่ะ ผมคิดว่าคำตอบคือใช่ ต่อกันที่คำถามที่ 2 แล้วตัวช่วยทางสุขภาพที่ปลอดภัยที่สุด แล้วยังประหยัดมากที่สุดคืออะไร ข้อมูลที่ผมจะแชร์กับคุณวันนี้นะครับ และผลิตภัณฑ์ที่ผมจะเสนอคุณวันนี้นะครับผม ในความคิดของผมและคนอีกมากมายหลายล้านคนทั่วโลกนั้นเชื่อว่าตัวช่วยที่ปลอดภัยมากที่สุด ได้ผลมากที่สุด และยังถูกมากที่สุด ดูแลสุขภาพของคุณด้วยวิธีการ ธรรมชาติ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวคร่าวๆ ผมชื่อแมตต์ฮอลล์อย่างที่ผมได้บอกไป ผมได้มารู้จักกับน้ำมันหอมระเหยพวกนี้ ก็จากชอนเทภรรยาของผม นี่คือรูปของเธอและลูกของเรา 3 คน ตอนนี้ลูกๆที่น่ารักของเรามีอายุ 5 ขวบ 3 ขวบและ 1 ขวบ คุณอาจจะเห็นว่าบ้านเราวุ่นวายขนาดไหนครับ แต่ภรรยาของผมได้มารู้จักกับน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของความอ่อนไหว ทางด้านอารมณ์ เธอต้องมาอาศัยอยู่ในต่างแดนที่ประเทศไต้หวัน เธอประสบกับปัญหาทางอารมณ์จนต้องหาอะไรสักอย่างที่สามารถช่วยเธอได้ และแทนที่เธอจะเลือกตัวช่วยที่ผ่านการสงเคราะห์ เธอก็ได้มารู้จักกับทางเลือกทางธรรมชาตินะครับ แล้วเขาก็ได้ซื้อน้ำมันหอมระเหย 3 ชนิดแรกครับ Balance Citrus และ Serenity ครับนำมาใช้ร่วมกันกับกิจวัตรประจำวันของเธอ ระหว่างวันเธอจะทำการสูดกลิ่น Balance เข้าไป และนั่นทำให้เธอมีสมาธิ และพร้อมที่จะออกไปในแต่ละวันสำหรับ Citrus Bliss เธอจะเลือกใช้มันระหว่างวัน เพื่อความรู้สึกที่เบิกบาน ตื่นเต้น และมีแรงผลักดัน และตอนกลางคืนตัว Serenity นั้นจะสร้างความรู้สึกของความผ่อนคลาย ซึ่งสามารถทำให้คุณได้พักอย่างเต็มที่ และนอนหลับสบายมากขึ้น และนี่คือน้ำมันหอมระเหย 3 กลิ่นแรกที่เธอเลือกใช้ พอเธอเดินทางกลับมาที่สหรัฐอเมริกา หลังจากเธอได้ใช้มันเป็นเวลาหลายเดือน เธอชอบมันมากจนเธอได้บอกว่า รู้อะไรไหม ฉันอยากทำอะไรที่มันเกินตัวดูสักที เธอจึงไปที่ doTERRA และได้กลายมาเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ นั่นก็เป็นเวลากว่า 7 ปีมาแล้ว และหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสที่จะไปตามประเทศต่างๆ ทั่วโลก เราจึงได้แนะนำผู้คนหลายหมื่นคน ให้ได้รู้จักกับตัวช่วยธรรมชาตินี้ และนำมาใช้ที่บ้าน ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณมีทางเลือก และคุณสามารถเลือกได้ การดูแลสุขภาพในปัจจุบัน ในการดูแลสุขภาพคือการตรวจหาอาการ และธรรมดาแล้วก็จะมีการจ่ายยา หรือสารสังเคราะห์ที่จะเข้าไปจัดการกับอาการผิดปกติของคุณ บ่อยครั้งที่การรักษาแบบนี้จะมีผลข้างเคียง บ่อยครั้งผลข้างเคียงระยะสั้นอาจจะเห็นได้ชัด แต่ผลข้างเคียงระยะยาวนั้นอาจจะยังไม่ปรากฏขึ้น อุตสาหกรรมนี้มีมูลค่ามากถึง 6.55 ล้านเหรียญ ด้วยจำนวนเงินที่ลงทุนไปมูลค่ามหาศาลนั้น เราทุกคนมีสุขภาพที่ดีจริง ๆ แล้วหรือยัง ผมคิดว่าหลายคนคงตอบว่าไม่ และวิธีการทางธรรมชาติเนี่ยก็คือการดูและมองหาต้นตอของ ปัญหาที่ร่างกายเราอาจจะมีครับ ซึ่งเราควรจะให้สิ่งที่ร่างกายเราต้องการ ซึ่งคือน้ำมันหอมระเหย น้ำมันเหล่านี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับสุขภาพทางกายและทางใจของคุณ แถมยังไร้ซึ่งผลข้างเคียงอีกด้วย เมื่อเรามาลองเปรียบเทียบระหว่างวิธีแรกกับวิธีทางธรรมชาติ ผมไม่อยากให้คุณคิดว่าผมอคติกับวิธีทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ เพราะจริงๆแล้ว doTERRA ได้ทำการรวมผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเข้ากับอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพได้ดีมากๆเลยนะครับผม เขามีหลายคลินิกของเขาเอง ที่ใช้น้ำมันหอมระเหย น้ำมันเหล่านี้ใช้ในคลินิกหลายๆที่นะครับผม และในโรงพยาบาลด้วยครับ หมอฟันนะครับผมและหมอเริ่มกลับมาใช้ และเข้าใจวิธีการใช้น้ำมันหอมระเหย และการวิจัยทางการแพทย์ที่เกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยพวกนี้นะครับ อันดับแรกเราจะมาทำความรู้จักกับน้ำมันหอมระเหยกันก่อนนะครับผม แล้วเราจะมาดูกันว่าคุณจะสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยเหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อเกิดประโยชน์กับสุขภาพของคุณและของครอบครัว และผมก็จะพูดถึงวิธีการที่คุณจะสั่งซื้อน้ำมันหอม ถ้าคุณดูวิดีโอนี้กับผมจนจบนะครับ ผมจะบอกวิธีการหาน้ำมันหอมระเหยเหล่านี้ ด้วยราคาที่ถูกมากๆนะครับ คุณจะสามารถเซฟเงินได้เยอะ และผมยังมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเก็บออมที่จะมาแนะนำกัน อย่างแรกน้ำมันหอมระเหยมีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพครับ น้ำมันเหล่านี้ถูกสกัดจากพืชต่างๆนะครับผม น้ำมันต่างๆอาจจะมาจากแต่ละส่วนของพืชนะครับผมอาจจะมาจากใบหรือว่าอาจจะมาจากเม็ดก็ได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือตัวเปปเปอร์มินต์หากคุณใช้กล้องขยายแล้วมองลงไปดูบนใบนะครับ คุณจะเห็นถุงน้ำมันเล็กๆ สิ่งที่เราทำคือเราเอาพืชนั้นมาแล้วก็เริ่มกระบวนการสกัด และพอเราสกัดแล้วเราก็จะได้ส่วนที่มีประโยชน์นะครับผม ได้ส่วนที่เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ เพื่อนำมาเป็นตัวช่วยเรื่องสุขภาพครับผม น้ำมันหอมระเหยแต่ละชนิดมีส่วนประกอบนะครับ หรือ ส่วนประกอบทางเคมีนะครับ หลายร้อยชนิดครับ ซึ่งช่วยเรื่องสุขภาพต่างๆนะครับ และยังต้องขอบอกอีกว่าน้ำมันหอมระเหยหนึ่งนะครับ มีสารพัดประโยชน์เลยครับ สืบเนื่องมาจากความหลากหลายทางเคมีของมันนั่นเอง ถ้าเรามาพิจารณาดูแล้วนะครับ น้ำมันหอมระเหยนั้นทำงานได้อย่างเห็นผลในระดับของเซลล์ครับผม เราสามารถไปถึงต้นเหตุนะครับของปัญหาที่เรามีจริงๆครับผม เพราะเราเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีเซลล์อยู่ในร่างกายนะครับ และคุณอาจจะได้เห็นจากภาพนี้นะครับผม น้ำมันหอมระเหยสามารถต่อต้านแบคทีเรียต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นั่นก็คือตัวเขียวๆที่อยู่ข้างนอกเซลล์เนี่ยครับผมตัวนี้นะครับ แต่น้ำมันหอมระเหยนั้นยังมีคุณสมบัติพิเศษในการซึมผ่านเซลล์ ซึ่งจะช่วยให้มันเข้าไปทำงานกับเซลล์โดยตรงได้เลยนะครับ และสร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวของเซลล์เลยครับ และกับอย่างอื่นนะครับ เช่นไวรัสนะครับ เราจะเห็นน้ำมันหอมระเหย สามารถหยุดการเติบโตของตัวไวรัส นะครับผม และที่สำคัญมันไม่ค่อยแพงครับผม น้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์1หยดนะครับผม จะมีคุณค่าทางอาหารเท่ากับชาเปปเปอร์มินต์28 แก้วครับผม คุณเลยต้องใช้แค่ 1 หรือ 2 หยดสำหรับแต่ละโดสครับ ซึ่งแปลว่ามันถูกมากๆครับผม ดังนั้นเมื่อคุณทำการซื้อน้ำมันหอมระเหย 1 ขวด ซึ่งมีราคา 20 ดอลลาร์ คุณก็จะรู้ว่าใน 1 ขวดนั้นประกอบไปด้วยตัวน้ำมันกว่า 250 หยด ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยนี้ ได้มากกว่า 250 ครั้ง ในราคาที่ถูกมาก ต้องบอกว่าความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย มีวิดีโออื่นที่ผมเจาะประเด็นนี้ลึกๆนะครับ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยหลายๆสถาบันเลย ซึ่งผมเคยพูดถึงมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ผมจะส่งลิงก์ไปให้ดูนะครับ วิจัยได้สื่อว่าถ้าน้ำมันของคุณเนี่ย ไม่ได้ 100% บริสุทธิ์นะครับผม ซึ่ง 95% ของน้ำมันหอมระเหยที่เขาขาย มันไม่ค่อยบริสุทธิ์ครับ มันจะไม่ได้แค่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับผม แต่มันจะมีผลเสียต่อร่างกายของคุณอีกด้วยนะครับผม ต้องระวังมากๆครับผม ดังนั้นมันสำคัญมากๆที่คุณรู้ว่าน้ำมันของคุณเนี่ยบริสุทธิ์ สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ doTERRA เนี่ย พวกเขาทำการเก็บเกี่ยวพืชเนี่ยจากแหล่งที่มันเติบโตในธรรมชาติจริงๆครับ นั่นจึงทำให้ร่างกายของคุณมีปฏิกิริยาเคมีที่ดีกับมันครับ ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีสารปรุงแต่งหรือสารเจือปนใดๆ และเราให้ Third Party เนี่ยมา เช็คประสิทธิภาพของเราครับผม ถ้าคุณทำการสังเกตตรงก้นขวดของทุกๆขวดที่คุณซื้อไปนะครับ คุณจะเห็นความโปร่งใสของเรา มันจะบอกว่าเราไม่ได้แค่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เรามี CPTG ซึ่งเป็น standard ของบริษัทเรา มันเป็น standard ของความบริสุทธิ์ของน้ำมันหอมระเหย ที่สูงที่สุดในโลก พวกเขาไม่ได้ดีแต่พูดนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นได้เหมือนกัน คุณจะสามารถไปที่เว็บไซต์แล้วใส่เลขขวด คุณจะเห็นข้อมูลโดยตรงของขวดที่คุณกำลังถืออยู่ในมือ เห็นข้อมูลเกี่ยวกับทุกอย่างของขวดของคุณเอง มันยอดเยี่ยมมากครับ อีกครั้งครับ doTERRA อยากให้คุณมั่นใจว่าน้ำมันของคุณมันบริสุทธิ์จริงๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมและครอบครัว ถึงเลือกใช้ แล้วคุณจะใช้มันอย่างไรนะหรอ ความบริสุทธิ์นั้นมีความสำคัญต่อคำถามนี้ แต่เรามาดู 2-3 วิธีที่ควรปฏิบัติเมื่อเริ่มใช้น้ำมันหอมระเหยที่บ้านหน่อยครับ วิธีแรกคือการใช้สำหรับสร้างกลิ่นหอม คุณสามารถสร้างกลิ่นหอม โดยการใช้เครื่องพ่นไอน้ำครับ ซึ่งเป็นเครื่องพ่นขนาดเล็กที่อยู่ในภาพนี้ครับ คุณสามารถใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็หยดน้ำมันหอมระเหย 2-3 หยด เพื่อให้เครื่องพ่นไอน้ำพ่นออกมาในอากาศครับ คุณสามารถหยดลงบนมือ แล้วทำการสูดดมครับ หรือคุณอาจสูดโดยตรงจากขวดก็ได้ครับ แต่การใช้สำหรับสร้างกลิ่นหอม นั้นดีสำหรับการสร้างบรรยากาศที่ปลอดโปร่งและส่งผลดีทางอารมณ์ด้วยอีกครับ ทุกคนทราบว่าประสาทการรับกลิ่นนั้นเชื่อมโยงกับระบบการทำงานของสมอง ดังนั้นเมื่อคุณทำการสูดดมน้ำมันหอมระเหยเข้าไปแล้ว มันจะเกิดการตอบสนองด้านอารมณ์ นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้มันเพื่อการปรับอากาศให้หอมในห้องครับ ผมจะพูดถึงข้อดีของน้ำมันหอมระเหยคุณภาพดีสัก2-3ข้อครับ ผมใช้เปปเปอร์มินต์ทุกวันตอนตื่นเช้า มันจะช่วยกระตุ้นร่างกาย ทั้งยังเพิ่มพลังงานและออกซิเจนให้กับร่างกายครับ เราจะรู้สึกมีพลังงานมากขึ้นเลยครับ แถมคุณยังสามารถใช้มันแบบเฉพาะจุดนะครับ เพื่อลดความร้อน ในร่างกายของเราและลดความปวด มันเป็นน้ำมันหอมที่ดีกับระบบการหายใจของเรา มันเลยอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ respiratory blend นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายครับ และมันดีต่อระบบการย่อยอาหารด้วยครับ มันอยู่ในกลุ่ม digestive blend แต่ peppermint เป็นน้ำมันหอมระเหยที่เยี่ยมมากสำหรับสร้างกลิ่น ถ้าคุณหยดหนึ่งหยดลงไปบนมือนะครับแล้วสูด คุณจะรับรู้ได้ว่ามันยอดเยี่ยมมากแค่ไหนครับ กลิ่น Wild Orange เป็นกลิ่นที่ใช้สร้างกลิ่นหอมบ่อยๆนะครับผม แล้วถ้าผมอยู่กับคุณตอนนี้นะครับ ผมจะหยดสักหยด2หยดลงบนมือคุณ เพื่อให้คุณได้สัมผัสมันจริงๆครับ น้ำมันหอมระเหยตัวนี้นะครับ ถ้าคุณลองให้ลูกๆ ลองดมดู แล้วให้เขาอธิบายลักษณะ พวกเขาจะบอกว่าความสนุกความหมดจด ความสุข น้ำมันที่อยู่ในกลุ่ม citrus จะทำให้คุณรู้สึกเบิกบาน และมีอารมณ์ที่ดีขึ้นครับผม มันยังเป็นกลิ่นที่ดีต่อระบบภูมิต้านทานอีกด้วยนะครับผม มันจะช่วยสร้างภูมิครับผม Wild Orange เป็นอีกกลิ่นที่ผมจะชอบใส่ลงไปในเครื่องพ่นไอน้ำเมื่อผมอยากรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้น วิธีที่ 2 ก็คือการใช้แบบเฉพาะจุด คุณสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยแบบเฉพาะจุด โดยการทาลงบนเท้า และหากคุณอยากจะใช้น้ำมันประเภทที่มีความเบาบาง คุณก็สามารถลองซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดของ doTERRA นะครับ ไปใช้งานแบบเฉพาะจุดสำหรับตัวคุณหรือสำหรับลูกๆนะครับ สามารถทาให้ลูกๆก็ได้ครับผม แต่มันยังมีวิธีการหลากหลายวิธีที่จะใช้น้ำมันหอมระเหยแบบเฉพาะจุด Deep Blue เป็นน้ำมันที่เหมาะสำหรับการใช้ก่อนและหลังการออกกำลังกาย มันจะช่วย support กล้ามเนื้อและข้อต่อของคุณให้ทำงานได้ดี อีกทั้งยังเหมาะกับการช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อหรือข้อต่อ ดังนั้นหากคุณมีอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อหรือข้อต่อนะครับ มันจะเป็นน้ำมันที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับคุณ ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย และมันยังเป็นที่นิยมสำหรับการนวดอีกด้วย คุณสามารถทามันหลังการออกกำลังกายแบบยกเวท ดังนั้นมันมีหลายวิธีที่จะทาตัวนี้ได้ครับ แต่มันมีหลายตัวนะครับที่สามารถทาได้และเดี๋ยวผมจะแชร์กับคุณในวันนี้ วิธีที่ 3 ในการใช้น้ำมันหอมระเหยนะครับผม เป็นวิธีการใช้สำหรับน้ำมันที่บริสุทธิ์ทางอายุรเวทที่ได้รับการรับรองจาก doTERRA เท่านั้น วิธีแรกก็คือการหยดใส่น้ำดื่มของคุณนะครับ หยด 2 หยดก็ได้ครับ แล้วคุณก็สามารถหยดไว้ใต้ลิ้นเหมือน น้ำมันบางตัวอาจจะมีความเผ็ดร้อน ดังนั้นต้องอ่านฉลากก่อนที่จะใช้นะครับผม แล้วก็ดูว่าใช้งานภายในได้ไหม ใช้ในแบบที่ขวดมันแนะนำนะครับผม คุณสามารถเอาตัวไหนก็ได้นะครับ เป็นแบบแคปซูลผักแล้วก็และกินเข้าไป แต่ต้องเป็นตัวที่บอกว่าสามารถทานได้นะครับ เรามีผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบกฎหมายภายในประเทศของคุณนะครับ ว่าน้ำมันเหล่านี้มันได้รับรองในประเทศของคุณให้ใช้งานภายในหรือเปล่า ตัวอย่างที่ดี2-3ตัวครับ ผมชอบใช้ On Guard ภายในเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานครับ คุณสามารถให้มันระเหยในอากาศได้ด้วยครับ นี่คือหนึ่งในน้ำมันที่มีความร้อนมากกว่าน้ำมันอื่นๆ เพราะมันมี cinnamon และ clove ดังนั้นหลายๆ คนจะชอบทานเป็นแคปซูลมากกว่าครับ ส่วนตัวผมเองผมจะชอบหยดน้ำมันตัวนี้เข้าไปในปากเลยครับ เมื่อผมรู้สึกระคายคอนิดหน่อย หรือผมแค่รู้สึกว่าผมอยากจะเพิ่มภูมิต้านทานของผมเนี่ย ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ แล้วบ่อยครั้งก็จะใช้ภายใน แล้วน้ำมันหอมระเหยเนี่ยช่วยคุณได้อย่างไร เรามาคุยกันถึงข้อดีหลาย ๆ อย่างของตัวผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อง่ายและขายดีที่สุดของเราครับ เรามีน้ำมันหอมระเหยยอดเยี่ยมหลายชนิดนะครับ และผมจะพูดถึงสินค้าเหล่านี้ให้คุณฟัง และนอกจากน้ำมันหอมระเหยแล้วนะครับผม doTERRA ยังมีสินค้าสำหรับการดูแลตัวเองนะครับ ที่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยอยู่นะครับผม option ธรรมชาติ เช่นแชมพูนะครับผม conditioner ผลิตภัณฑ์เพื่อความสะอาดแม้กระทั่งยาสีฟันและโลชั่น ผมอยากจะให้ทุกๆ คนหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ doTERRA สำหรับไลฟ์สไตล์สุขภาพ เราไม่ได้จะมาขายสินค้ามหัศจรรย์1หรือ 2 ตัวนะครับผม แต่นี่มันเป็นการหันมาใช้ไลฟ์สไตล์ที่มีความเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณเริ่มผลิตภัณฑ์ชำระล้างหรือสารพิษอื่นๆ คุณจะเริ่มเห็นว่าระบบการหายใจของคุณเนี่ยจะทำงานได้ดีมากขึ้น ปัญหาเรื้อรังทางสุขภาพจะมีน้อยลง สุขภาพคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ดังนั้นแทนที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่อาจเป็นพิษลองหันมาใช้ตัวช่วยธรรมชาติ และแน่นอน doTERRA ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย นี่เป็นตัวอย่างของอาหารเสริมบางชนิด เราทราบว่าเราไม่ได้รับสารอาหารครบจากอาหาร doTERRA จึงทำอาหารเสริมที่ดียอดเยี่ยมออกมาให้เรานะครับ เพื่อรับประทาน เอาล่ะ เรามาดูตัวช่วยของพวกเรากันเถอะครับผม ตัว Breathe นี่คือสินค้าตัวท็อปของเรานะครับสำหรับระบบการหายใจ ส่วนผสมจะมี Peppermint Ravensara Lemon น้ำมันยูคาลิปตัสนะครับผม พวกนี้มันดีมากๆ ที่จะช่วยเปิดระบบการหายใจนะครับของเรา มันช่วยได้มากเลยครับผม มันมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆ ผมจะชอบใช้ตัวนี้ตอนกลางคืนให้ผมนอนหลับได้สบายขึ้นครับ แต่ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินระบบการหายใจแบบไหนก็ตาม ผมก็จะแนะนำ blend ตัวนี้นะครับ ตัว Breathe Breathe อย่าลืมใช้ตัว Breathe Digest Zen เป็นน้ำมันหอมระเหยแรกที่ผมเนี่ยได้ใช้เองนะครับ ผมจะยอมรับว่าตอนแรกเมื่อภรรยาผมเนี่ยแนะนำน้ำมันหอมระเหยให้กับผมนะครับผมคิดว่ามันคงใช้งานไม่ได้ผลจริงครับ แต่หลังจากนั้นผมก็พบกับผลวิจัยนับหมื่น ที่แสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของน้ำมันหอมระเหยครับ แต่ตอนนั้นผมยังไม่ทราบเกี่ยวกับผลวิจัยสำหรับผมมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกๆ แล้วอะไรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ตอนที่เธอเอาตัว Digest Zen มาให้ผมลองเนี่ย ตอนนั้นผมมีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยมา 10 ปีแล้วครับ ซึ่งตอนนั้นผมมีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายครับ บางครั้งผมก็ต้องรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำแบบงงๆ แต่บางทีผมก็ไม่ถ่ายเลยครับ เป็นอาทิตย์เลยครับ แต่ช่างมันเถอะครับ ผมไม่อยากที่จะอธิบายลึกกว่านี้ แล้วภรรยาก็เลยแนะนำให้ใช้ตัว Digest Zen ครับผม สำหรับผม ผมจะชอบหยดหนึ่งหยดใต้ลิ้นนะครับ แล้วก็ทาบนหน้าท้อง 2 ครั้งต่อวันครับ แล้วตัวนี้ก็คือน้ำมันที่ทำให้ผมหันมาใช้น้ำมันหอมระเหยครับ หลังจากเริ่มใช้แค่ 2-3 อาทิตย์ ผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง และมีความสมดุลของระบบขับถ่ายครับ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ผมไม่ได้สัมผัสมา 10 ปีครับ ดังนั้นผมแนะนำตัว Digest Zen มาก ๆ เลยนะครับผม มันเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ดีมากสำหรับระบบนี้ มันรวมถึงอาการท้องอืด แก๊ส อาการไม่ย่อยครับ หรืออาการมวนท้องก็เกี่ยวครับ มันเป็นน้ำมันที่เหมาะกับทุกปัญหาของระบบการเดินอาหารครับ คุณสามารถทานมันได้ หรืออาจจะทามันก็ได้ครับ แถมคุณจะใช้เพื่อการสร้างกลิ่นก็ได้เหมือนกันครับ ผมจำได้ว่าตอนภรรยาผมท้องเนี่ย เธอชอบดมกลิ่นตัวนี้มากเลยครับ เพื่อลดอาการ ความต้อง หรืออาการไม่สบายท้องระหว่างตั้งครรภ์ Past tense เป็นน้ำมันหอมระเหยสำหรับอาการตึงหรืออาการไม่สบายตัวอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เป็นน้ำมันหอมระเหยที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะทา คุณจะเห็นว่าน้ำมันบางตัวมากับตัวโรออน ซึ่งตัวนี้มากับตัวโรออนสามารถทาได้ง่ายมากๆบนตัว Tea Tree เป็นน้ำมันที่ดีมากสำหรับผิวคุณครับ คุณอาจจะเคยได้ยิน Tea Tree หรือ Melaleuca คุณสามารถใช้มันกับผิวที่มีความระคายเคือง ผิวที่มีปัญหาสิว แล้วคุณก็ยังใช้ทำความสะอาดบ้านก็ได้ครับผม อีกครั้งนะครับ ผมแค่คุยให้คุณฟังคร่าวๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิดีโออื่นที่เราจะเจาะลึกในแต่ละผลิตภัณฑ์ครับ เพราะว่าผมอยากให้คุณเห็นวิธีการที่คุณใช้น้ำมันเหล่านี้ได้ครับ แล้วผมก็หวังว่าคุณกำลังนึกถึงคนที่คุณรักอยู่นะครับ ว่าใครอาจจะควรใช้น้ำมัน พอผมพูดถึงลาเวนเดอร์เนี่ย คุณลองคิดดูสิครับว่ามีใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ ลาเวนเดอร์นั้นมีส่วนช่วยให้คุณนอนหลับได้อย่างสบายขึ้น มันจะช่วยลดความรู้สึกกระวนกระวาย คุณสามารถทาบนผิวก็ได้ครับ ถ้าคุณออกไปตากแดดแล้วทีนี้ผิวเริ่มแดงนะครับ และทาได้นะครับ ถ้าผิวระคายเคือง มันมีหลายวิธีมาก ๆ ที่จะใช้ตัวลาเวนเดอร์ Serenity เป็นน้ำมันตัวโปรดของผม ถ้าพูดถึงการนอนหลับ ตัวนี้เป็นน้ำมันผสมที่รวมลาเวนเดอร์กับน้ำมันอื่น ๆ หลายตัวครับ และมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่กระวนกระวายครับ รู้สึกดีขึ้น ผมพูดถึงตัว fractionated coconut oil หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดนะครับ คุณควรมีตัวนี้ที่บ้านของคุณนะครับ เพราะคุณจะสามารถใช้ตัวนี้เพื่อช่วยเจือจางน้ำมันหอมระเหยที่อาจจะทำให้คุณคัน เมื่อคุณทานะครับ การใช้น้ำมันตัวช่วยหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเนี่ยครับผม มันจะช่วยในเรื่องการซึมซับที่มากขึ้นเลยครับผม มันจะช่วยลดการระเหยของน้ำมันหอมระเหย และซึมซับเข้าไปในผิวของคุณนะครับผมได้ดีขึ้น Aroma Touch เป็นน้ำมันที่ผสมมาสำหรับการนวดนะครับ มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายสบายตัว ผมจะชอบทาบนไหล่หรือบนหลังนะครับ เพื่อความผ่อนคลาย Frankincense เป็นราชาของน้ำมันหอมระเหย ผมแนะนำให้คุณไปดู PubMed .gov แล้วก็ไปอ่านเกี่ยวกับมันนะครับ อ่านวิจัยเยอะแยะเกี่ยวกับ frankincense สำหรับหลากหลายเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ มันยังมีส่วนช่วยในการทำงานของเซลล์ที่ดีต่อสุขภาพ ถ้าคุณรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ คุณรู้เลยว่ามันดีมากๆ มันยังเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยคุณได้ในเรื่องอารมณ์นะครับ รวมไปถึงระบบโครงสร้างและระบบประสาทอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องพวกนี้ ผมจะแนะนำ frankincense น้ำมันหอมระเหย จริงๆนะครับ เราอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงพูดเกี่ยวกับแต่ละตัวก็ได้นะครับ วันนี้เรามาดูกันคร่าวๆก่อน เลมอนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่ดีมากๆสำหรับการทำความสะอาดบ้านหรือตัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน ผมใส่หยด 2 หยดลงไปในน้ำของผมนะครับ ทั้งวันครับ มันดีมากสำหรับการดีท็อกซ์ร่างกาย และทำความสะอาดร่างกาย มันมีรสชาติที่อร่อย แล้วก็จะทำให้อารมณ์ดี คุณสามารถใช้มันสำหรับการทำความสะอาดแบบไหนก็ได้นะครับ มันสามารถช่วยเรื่องการเจ็บคอ เลมอนยอดเยี่ยมมากครับ และราคาก็ถูกด้วย Terrazyme ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่มีผลิตภัณฑ์ของเราขายอยู่นะครับ ผมอยากจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราหลายตัวเลยครับ Terrazyme ซึ่งเป็นหนึ่งในอาหารเสริมโปรดของผมเลยนะครับ มันมีส่วนช่วยในเรื่องระบบย่อย เอนไซม์ของระบบเผาผลาญและช่วยคุณซึมซับอาหาร และสารอาหารที่คุณทานเข้าไปอย่างมากที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ มันเปลี่ยนสารอาหารเหล่านั้นให้เป็นพลังงานของร่างกาย ตัว Lifelong Vitality Pack นั้นเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของเรา มันมีการันตี 30 วันนะครับ หมายความว่าหลังจากใช้งาน ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้ผลคุณสามารถคืนได้เลย ชุดนี้มีอาหารเสริม 3 ตัว ตัวหนึ่งมีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยถึง 9 ชนิดนะครับ และยังมีพวกโอเมก้าด้วย แล้วก็มีตัว Alpha CRS ซึ่งจะดีมากสำหรับช่วยคุณเรื่องพลังงานและดูแลเซลล์ ตัว Microplex VMZ มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายจำนวนมากที่คุณต้องการจากอาหารที่เรากินอยู่แล้วทุกๆวันนะครับผม คือมันยากที่จะได้สารอาหารครบ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะกิน healthy อยู่แล้วนะครับ เพราะอาหารที่เราทานอยู่ทุกๆวันสมัยนี้ครับ มันไม่ค่อยมีสารอาหาร นี่เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆ screenshot เลยครับ ยังมีอีกหลายวิดีโอนะครับที่เราจะเจาะลึกลงไป แต่ถ้าผมจะต้องแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งตัว มันก็คงเป็นตัวนี้แหละครับผม ตัว LLV Lifelong Vitality Pack และอย่างที่บอกไปนะครับ การันตีคืนเงินภายใน 30 วัน ถ้าคุณใช้ไปแล้ว 30 วันแล้วไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง คุณสามารถส่งขวดเปล่าแล้วรับเงินคืน ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าคุณจะสามารถหาผลิตภัณฑ์เหล่านี้และนำกลับบ้านได้ยังไง ในแต่ละประเทศทางเราจะมีสินค้าที่แตกต่างกันออกไป option สำหรับชุดนู้นชุดนี้จะแตกต่างกันครับ ผมแนะนำให้คุณสอบถามตัวแทนของเรานะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ คนที่ส่งวิดีโอนี้ไปให้คุณดู หรือคุณสามารถคุยกับผมได้ถ้าผมเป็นคนส่ง เราจะทำการส่งตัวเลือกสินค้าภายในประเทศของคุณไปให้คุณดูครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอที่พูดถึงแต่ละชุดที่อยู่ในประเทศต่างๆ ผมอยากแชร์เทคนิคให้กับคุณเกี่ยวกับการประหยัดเงินนะครับ วิธีซื้อน้ำมันหอมระเหยวิธีแรกก็คือการซื้อปลีก คุณอาจจะซื้อ 2-3 ชิ้นได้ จากตัวแทนของคุณ หรือคนที่แนะนำให้คุณรู้จัก doTERRA แต่คุณก็ต้องจ่ายในราคาปลีก แต่หากคุณสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกของเราเลยนะครับ คุณก็จะได้รับส่วนลด 25% ต่ำกว่าราคาค้าปลีกครับผม ของ doTERRA และการสมัครสมาชิกเนี่ยมันฟรีนะครับ ถ้าคุณซื้อชุดตัวนี้ครับ ไม่ต้องจ่ายค่า member ด้วยครับ ซึ่งเพื่อนคุณจะอธิบายให้ฟังครับ และผมอยากพูดถึงตัว Loyalty Reward Program เพราะว่าทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินและได้ผลิตภัณฑ์ของ doTERRA แบบราคาต่ำนะครับ ก็คือการผ่าน Loyalty Reward Program มันเหมือนกับการที่เราเก็บไมล์สายการบินนะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ดี ก็คือหากคุณซื้อสินค้าของเราเป็นประจำทุกเดือนนะครับ คุณสามารถได้รับสินค้าฟรีจากบริษัทครับ คุณสามารถได้รับ 10-30% ของทุกอย่างที่คุณซื้อนะครับ กลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ อย่าลืมนะครับว่านี่คือหลังจากที่คุณได้ลดราคา 25% แล้ว ซึ่งหมายความว่าดังนั้นถือว่าคุณประหยัด 35-55% ทุกครั้งที่คุณซื้อผลิตภัณฑ์เลยครับ คุณสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าคุณซื้อ 1 ผลิตภัณฑ์ ซื้อแค่เดือนละ 1 ครั้งก็ถือว่าคุณร่วมรายการแล้วครับผม ในเดือนที่คุณซื้อสินค้าประมาณ 50 PV นะครับ เดือนไหนที่คุณซื้อ 50 PV เนี่ย มันจะมีราคาประมาณ 50 เหรียญสหรัฐ หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ และทุกเดือนที่คุณซื้อมากกว่า 50 เนี่ย คุณจะได้เปอร์เซ็นต์กลับมาแบบนี้ครับผม ได้กลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ และคุณจะได้เลื่อนขั้นด้วยครับ ทุกๆ 3 เดือนคุณจะได้เพิ่มไปอีก 5% เลยครับ คุณจะเริ่มจาก 10% ถ้าคุณใช้จ่าย 50 PV ในฐานะผู้บริโภค แล้วคุณก็จะได้ 5 PV หรือประมาณ 5 เหรียญที่คุณเอามาแลกผลิตภัณฑ์ได้ แต่คุณสามารถปล่อยให้คะแนนพวกนี้ทบไปและซื้ออะไรก็ได้ และหากคุณเป็นหนึ่งในทีมของ doTERRA นะครับ แล้วคุณอยากจะได้คอมมิชชั่นจาก doTERRA เนี่ย คุณต้องสั่งถึง 100 PV คุณจะไม่ได้รับเพียงแค่ผลิตภัณฑ์ที่ฟรีนะครับผม แต่ว่าได้คอมมิชชั่นด้วย และเขายังมีโปรแกรมที่หากคุณขายได้มากกว่า 125 PV ก่อนวันที่ 15 ของเดือนนะครับ คุณจะได้รับเครดิตผลิตภัณฑ์ฟรีนะครับ คุณจะได้คอมมิชชั่นจาก doTERRA และคุณยังได้ผลิตภัณฑ์ของเดือนด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ที่คุณจะได้รับฟรีจะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะครับ เมื่อคุณขาย 125 PV ก่อนวันที่ 15 ของแต่ละเดือนครับ คุยกับตัวแทนด้านสุขภาพเกี่ยวกับโปรแกรมนี้นะครับผม มันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อการรับส่วนลดที่สูงสุดตอนที่คุณซื้อผลิตภัณฑ์ ผมอยากถามคำถามคุณหน่อยครับ คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบ้างไหม ทุกครั้งที่คุณซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ผมชอบคำพูดของคุณเอมิลี่ไรท์ทุกครั้งที่คุณซื้อน้ำมันหอมระเหยจาก doTERRA คุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนอยู่ สาเหตุก็คือว่าเราผลิตน้ำมันหอมระเหยของเราจากหลายประเทศครับ เราประสานงานโดยตรงกับเกษตรกรนะครับ จากแหล่งเพาะปลูกทางธรรมชาติ ภายในประเทศที่หลาย ๆ ครั้งอาจจะเป็นประเทศด้อยพัฒนา ซึ่งหมายความว่า doTERRA เนี่ยสร้างอาชีพเป็นหมื่นเป็นแสนเลยครับ และถ้าเราคิดถึงผลกระทบที่ดีต่อครอบครัวของคนพวกนี้นะครับ มันมากกว่าคนครึ่งล้านคนเลยครับผม ที่ได้สร้างรายได้หรือที่ได้รับรายได้จากการที่เรา ซื้อผลิตภัณฑ์ของ doTERRA เนี่ยครับ ที่ doTERRA วิธีการเลือกแหล่งของที่มาของสินค้าเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆครับ มันสุดยอดจริงๆ ผมอยากให้คุณไปดู YouTube ของ doTERRA เพื่อได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ ที่พอคุณซื้อผลิตภัณฑ์ของ doTERRA เนี่ย คุณกำลังช่วยให้คนในประเทศด้อยพัฒนาได้มีข้าวกินอีกมื้อหนึ่งครับผม ผมชอบที่ doTERRA เนี่ยไม่ได้แค่แบบซื้อผลิตภัณฑ์ผ่านโบรกเกอร์หรือหาวิธีซื้อมาง่ายๆนะครับ เขาใช้เวลาที่จะลงพื้นที่แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับเกษตรกรนะครับผม และคนที่ปลูกวัชพืชที่เราเอามาทำเป็นน้ำมันหอมระเหย และจำนวนเงินที่บริษัทจ่ายพวกเขาเนี่ยก็มากกว่าอีกด้วยนะครับ บางทีมากกว่าที่เขาจะได้รับจากพ่อค้าคนกลางถึง 2 เท่า เราสามารถทำอย่างนั้นได้เพราะเราทำงานโดยตรงกับเกษตรกร อ่ะ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตของใครครับ แค่คุณซื้อน้ำมันหอมระเหย คุณก็กำลังเปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลกเลยครับ เพราะเราซื้อตรงจากเกษตรกรครับ ผมหวังว่าคุณจะตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตของคุณเองด้วยครับ หนึ่งในข้อดีในการเริ่มทำกับ doTERRA คือคุณจะมีตัวแทนด้านสุขภาพนะครับ ซึ่งคือคนที่ชวนให้คุณมาดูวิดีโอนี้ เขาจะแนะนำวิธีการใช้ประจำวันของผลิตภัณฑ์ของ doTERRA น้ำมันหอมระเหยต่างๆ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ พวกเขาจะฟังปัญหาของคุณ และเป็นที่ปรึกษาไลฟ์สไตล์ด้านสุขภาพของคุณ เขาจะมาคุยถึงชีวิตของคุณนะครับ และวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ ที่คุณได้สั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และเขาก็จะมาอธิบายข้อดีถึงสมาชิกรายเดือน สมาชิกรายเดือน หรือตัว Loyalty Reward Program นะครับผม พวกเขาจะทำให้คุณเข้าถึงไลฟ์สไตล์เพื่อสุขภาพแบบธรรมชาติแน่นอนครับ โอเค และถ้าคุณอยากนะครับ คุณก็ยังสามารถแบ่งปันสินค้าของ doTERRA และมันยังมีข้อดีให้คุณนะครับ นอกจากการแค่ใช้ผลิตภัณฑ์ คุณยังสามารถแชร์ความรู้กับคนที่คุณรักครับ คุณอาจจะชวนคนเหล่านั้นมารับฟังคุณนะครับในคลาส นั่นก็คือคุณชวนตัวแทนด้านสุขภาพของคุณนะครับ คือคนที่ชวนคุณเข้ามาในครอบครัว doTERRA มาที่บ้านของคุณแล้วเขาก็สามารถอธิบายผลิตภัณฑ์ของเราให้กับเพื่อน เขาจะสอนคุณว่าทำยังไงถึงจะชวนคนมาจัดคลาสยังไง แล้วเขาก็จะทำทุกอย่างให้คุณเลยครับ เขาก็จะสอนด้วยครับ มันสนุกมากจริงๆครับ และนั่นเป็นเพียงแค่หนึ่งวิธีที่คุณสามารถแชร์ได้นะครับ คุณแชร์ออนไลน์ก็ได้ครับ และโดยการที่คุณแชร์ข้อมูลกับไม่กี่คนนะครับ doTERRA ก็จะมีโปรแกรมที่จะช่วยให้คุณได้สินค้าฟรีครับ และอื่นๆครับนะครับ บางคนนะครับ บางคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่อาจจะคิดว่า ว้าว ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันดีจังเลย เราไม่ได้อยากเอามาใช้เองอย่างเดียว แต่เราอยากจะเอามาแชร์กับครอบครัวด้วย ผมก็อยากให้คุณทราบว่าเราเปิดโอกาสทางธุรกิจให้คุณด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากจะมาร่วมกับ doTERRA และนี่คือสิ่งที่ภรรยาผมตัดสินใจที่จะทำมากกว่า 7 ปีที่แล้ว และตอนนี้เราเป็นตำแหน่งประธาน Diamond ที่ doTERRA นะครับ ผมจะเจาะลึกทีหลังนะครับ แต่มันหมายความว่าเราได้เปลี่ยนสุขภาพ เราได้เปลี่ยนแปลงสุขภาพของหลาย ๆ คนให้ดีขึ้นครับ และขยายแบรนด์นี้และผลิตภัณฑ์ของเขาให้คนอีกหลาย ๆ คนครับ และ doTERRA ได้มอบส่วนแบ่งกับเราแบบไม่เห็นแก่ตัวเลยครับผม เพื่อทำสิ่งนี้ครับ ซึ่งถ้านี่คือสิ่งที่คุณสนใจอยากทำโปรดอย่าลืมคุยกับตัวแทนสุขภาพของคุณนะครับ และเขาจะอธิบายธุรกิจนี้ให้คุณเข้าใจครับ ซึ่งคือ PDF สีเขียวที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม ผมจะเล่าให้ฟัง การที่ผมได้เข้ามาทำงานกับ doTERRA เนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผม เรามีสถานะการเงินที่ดีเยี่ยม แต่เราได้รับความเติมเต็มทางด้านใจด้วยครับผมจากการได้แชร์ข้อมูลดีๆ และผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับคน เพราะเรารู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราทำให้ทุกคนมีสุขภาพดีครับ อีกครั้งนะครับ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตของใครครับผม การเปลี่ยนโลกเนี่ยเริ่มจากคุณซื้อผลิตภัณฑ์1ขวดครับ คุณจะช่วยเกษตรกร ทั่วทุกมุมโลกเลยครับ เพราะวิธีที่ doTERRA สรรหาผลิตภัณฑ์ครับ doTERRA เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกวันทั่วโลกเลยครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้กับเราเลยครับผม เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นที่ที่มีแต่ความสุขครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับข้อมูลและฟังเกี่ยวกับ doTERRA วันนี้ และตัวช่วยจากธรรมชาติครับ step แรกของคุณนะครับง่ายมากๆ คุณก็แค่ติดต่อคนที่ชวนคุณมาดูวิดีโอนี้ เขาจะคุยกับคุณเกี่ยวกับชุดผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ เขาอาจจะคุยเรื่องปัญหาสุขภาพที่คุณมีและชุดผลิตภัณฑ์ไหนนะครับ เหมาะสำหรับคุณที่สุด ผลิตภัณฑ์จะถูกส่งไปให้คุณนะครับ คุณจะชอบมันมากๆ หวังว่าคุณได้แชร์ให้คนอื่นด้วย หวังว่าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้นะครับ การอธิบายนี้นะครับ ถ้าคุณมีคำถามใดๆนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับผมใต้วิดีโอนี้จะมีข้อมูลการติดต่อของผมนะครับ ถ้าผมส่งวิดีโอนี้ให้คุณติดต่อมาเลยครับ หรือถ้าตัวแทนทางด้านสุขภาพของเรา เป็นคนติดต่อคุณไป คุณก็สามารถติดต่อเขาได้ครับ พวกเขาจะแนะนำคุณได้ หรือถ้าคุณมีคำถามคุณก็สามารถพิมพ์เป็นคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ โอเค ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ บาย